สบายดีทุกคนกามาพบกันตอนสวยๆเนาะเฮากานี่
สบายดีทุกคน
<laughs> แต่งตัวแปลกๆนะมื้อนี้ <laughs> ซึ่งเฮากำลังเกียมเครื่องกันจะเดินทางในช่วงโควิดสองเอยน้องเนาะทุกคนกาเดินทางไปด้วยมอเตอร์ไซค์อันแบบนี้นะคะ
เรากำลังเตรียมเครื่อง แม่น
ไปช่วงโควิดเนาะบ่ฮู้ว่าสิยากบ่เนาะกะดังที่ทุกคนฮู้เฮากำลังจะเดินทางไปเวียงจันทน์
แม่น เพราะว่าช่วงนี้อั่นต้องได้เอารถจักรไปเพราะว่าบ่มีรถคิว
แม่น
เฮามีเวียกจำเป็นเฮาก็เลยว่าต้องได้กลับก่อนเนาะ
แม่นมีเวียกจำเป็นมีภารกิจอันสำคัญเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าอันนั้นแม่นอันใดเนาะก็ไปติดตามตอนต่อไปเนาะทุกคนเพราะว่าน้องลี่ก็จะอยู่พุ่นประมาณ สองสาม มื้อแล้วก็จึงจะกลับมาอีกกับเอื้อยขี่รถมาอีกเนาะตอนแรกก็อยากขี่รถเมล์ไปแหละรถเมล์รถคิวไปแหละเพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงเนาะแล้วทีนี้มันจำเป็นแฮงเพิ่นบ่เปิด
อืม แม่น ก็ ก็เห็นเขาเจ้าขี่อยู่ก็บ่ได้เป็นตาย้านแล้วทางมาเวียงเพราะว่าเขาเจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมาขี่รถจักรคือกันนั่นแหละ
อืม เดี๋ยวนี้บ่เป็นตาย้านคือแต่กี้แล้วเพราะว่ารถมันเที่ยวแบบเกือบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะทั้งรถใหญ่แล้วก็รถจักรแล้วก็คนอยู่แคมทางหั้นส่วนเอ็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหั้นเนาะก็บ่ค่อยได้เป็นตาย้านแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งกันบรรยากาศแคมทางแล้วก็กลัวจะขี่รถจักรจากเฮือนน้องลี่จากล้องชานนี้ไปหาเวียงจันทน์
แม่น เที่ยวตลอด อืม แม่น จักชั่วโมง
หันสิจักชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้
เอารถจักรไปตอนนี้จักโมงแล้ววะ
จักโมงประมาณสิบ
เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
น่าจะสิบหรือสิบโมงครึ่งแหละเดี๋ยวเราเบิ่งโมงแป๊บเด้อทุกคน
แม่น
ไปฮอดพุ่นสิจักโมงเนาะ
สิบเอ็ดโมงสิบหกนาทีโอ้
โอ้ โอ้ไวเนาะ
เบิ่ง
สิบเอ็ดโมง
เฮาออกนี่น่าจะเป็นสิบสองโมงเพราะว่าสิไปซื้ออันนั้นอันนี้อยู่
อืม
สิบสองหนึ่งสองสามประมาณสองสามโมงพอเลยทุกคน
โอ้
เดี๋ยวท้าเบิ่ง
โดนเติบเนาะ
<laughs> โดนเพราะว่าเราขี่รถจักรบ่ได้คือรถย่างในใหญ่เด้ทุกคนมันต้องได้ค่อยไปเพราะว่า
โอ้ เออ แล้วก็อยากนอนอีกได้
เออ
ไปตอนสวยๆเดี๋ยวนี้อยากนอนอีกเออ
แม่นมานอนใครแต่แดดบ่ฮ้อนยามนี้มันยามหนาวเด้
อืม ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยเนาะ
ไปทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายอันบรรยากาศระหว่างทางให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดเพื่อทุกคนได้มาลองสาระได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจั่งซี้นะ
แม่นอันขี่มอเตอร์ไซค์มานี่สิได้ฟีลกว่าขี่รถใหญ่เด้อทุกคนเด้อบ่ว่าแต่ไปเที่ยวสิเด้อ
อืมแม่น ได้ฟีลขี้โพม <laughs> ขี้ฝุ่น
เออ ขี่ฝุ่นเนาะไปโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย
เต็มไป มาพุ่งพอดีเอาไปทอดพุ่นเป็นเละหมดเลย
เออ
อ้าทางเป้
ตอนนี้เราเว่แปลงเครื่องเลยทุกคน ทางบอกเลยเนาะ กะ
เพียง
แทนที่รถใหญ่นี้มันบ่สะเทือนหรอกเนาะ
ทาง สะเทือนแท้
สะเทือนว่ะ
รถอันเร่งมา ยาก
อืม ทางนี้มันเป็นบางบ้อนก็ดีบางบ้อนก็บ่ดีเนาะ
เจ้ายังบ่เปล่งไว้เลย
เออ สังเกตจากใบไม้ <laughs> แดงเจื้อ <laughs> บ้อนเดอเป็นทางแดงกะ ใบไม้แดง แปลงมักหุ่งเนาะทุกคน เอามักหุ่งเมือ บอกเลยพอดีเมื่อก็ได้กินนั่นน้ำปั้นมักหุ่ง
เออ อย่างว่า รถเต้นดิ
อืม
อย่ามัน
ไป เดินทางต่อ ว้าวทะเลฝุ่น โอ้ย <laughs> โอ้ยทุกคนตอนนี้เรา หลุดพ้นจาก
<laughs> นั่นลูก
<laughs> ทางโคตรอำมหิตเลยเนาะทุกคน
โคตรโหดทางนะแบบ
เออ
เขาเจ้ารถใหญ่เที่ยวตลอดแล้วเขาเจ้าบ่แปลงนะเวลาเขาเจ้าอันรถใหญ่มาเนาะแล้วขี้ฝุ่นมันออกจากกระทางหมดแล้วเหลือแต่ขี้หินบัดนี้ขี่รถมานี่ปานออกกำลังกายตะ เจ็บหมดเลยแค่นี้
โอ้ผู้ซ้อนนี่บอกเลยว่าเจ็บหลังเจ็บเอวแหงเลยแบบถ้าคนมาเที่ยวนี่บ่แนะนำให้ซ้อนรถมา <laughs> ถ้าจะรถจักรมาคนละคันนี่ดีดีสุดเนาะตอนนี้เรามาฮอดบ้านห้วยเลิกว่ะ
อืม
เนาะบ้านห้วยเลิก
ใกล้สิออกทางใหญ่แล้วแต่ว่าค่านี้ไปเป็นทางยางมาแล้วทุกคน
แม่นทางดีแล้ว อัน เราใช้เวลาในการออกมาจากฮันประ
อย่า อย่าเบิ่งก่อนเด้อ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
เบิ่งก่อนตอนเขาออกมาประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ตอนนี้สิบสองโมงสามสิบแปดน่าจะชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าตอนเขาออกมาสิบเอ็ดโมงครึ่งเลย
อืม อืม ออกมาจากฮันกะชั่วโมงหนึ่งเนอะทุกคน
แม่น
ค่ะ
แต่นอกทางปากทางใหญ่เข้าไปในบ้านนี้ไล่เฉลี่ยชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ช้าสุดกะชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่งถ้าไวสุดก็ประมาณสี่สิบนาที
น้อยหนึ่ง อืม
เพราะว่าถ้า
ส่วนน้อยได้สี่สิบนาทีนะ
ถ้าทางดีอันนี้ฮอดไวอยู่อันนี้ทางโอ้อันตรายรถเก๋งนี้น่าจะไปยากรถเก๋ง
แม่น แม่นโอเค เดี๋ยวเราพักหน่อยนึงแล้วเราก็สิออกเดินทางต่อเนาะทุกคน ตอนนี้ก็พักเซาเมื่อยก่อน
แม่น <sighs> เมื่อย
โอเคทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้วเด้อทุกคนก็เป็นเวลาอยู่ที่สามโมงครึ่งเนาะเขาออกมากะสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะเริ่มออกแต่เหือนแล้วก็มาอยู่ตลาดมืดเดียวกะสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามกะสี่ชั่วโมงเนี่ย
เฮาแวะหลายบ่อนเด้ เฮาแวะโดนเติบ
<laughs> เฮาแว่เฮาแบบแว่หลายบ่อนหั้นนะที่จริงมันก็บ่ฮอดดอกเนาะ
ประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงครึ่ง
แล้วเฮาก็อุ๊ยคือว่าบุดๆซะ
สิเด้อ
นั่งเป็นวะ
บ่เป็นมันเป็นจั่งซี้
เออแล้วเฮาก็ได้ซื้อแหนมเนืองมากินเนาะทุกคนเพราะว่าอยากเข้าแล้วออกมาแต่เช้าบ่ได้กินข้าวสวยแล้วออกมานะแล้วก็เลยว่าอยากเข้าแล้วก็เลยว่าซื้อแหนมเนืองมากินเนาะสุดหนึ่งกะสี่สิบพันกีบเออสุดหนึ่งสาวปลายพันนี่แหละ
ก็
สาวสองพันละแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เฮาขี่รถมาจากบ้านมาเวียงเนาะ
เป็นครั้งแรกที่ขี่รถจักรมาด้วยตัวเองทุกคน
เออ ขี่รถอื่นๆก็หลายเทื่อแต่ขี่รถจักรนี้ครั้งแรกนะคะ
แม่นแต่ว่า บ่เคยขี่แบบว่าแบบมาด้วยตัวเองแบบนี้นะทุกคนแบบลุยเดี่ยวสองคนแบบนี้นะทุกคนแต่ละเทื่อนี้ก็ต้องแบบมา มานำคนอื่นสินะแต่ว่าซุนี้มาเอง
แม่น
ถือว่าเก่งสุด อืม
มันเสี้ยวอยู่เลยเนาะทางเข้าบ้านนี่นะ
อืม
พอแล้วแหนมเนืองนี้ได้สี่อันทุกคน
ถามว่าเป็นตาย้านบ่กะบ่ได้เป็นตาย้านอิหยังปานนั้นดอกเพราะว่ารถเที่ยวทางตลอดเลย
อืม
มีแต่ย้านรถอย่างเดียวเพราะว่ารถสิบล้อสามล้อกายวิววิวอยู่เที่ยวหลายแฮงอืมหิวข้าวแล้ว
เที่ยวไล่ อันนั้นคะเนชั่น
ฮะย่อ
เออ
นี่
นี่ไปจุ่มน้ำก่อนมา
เออไปเอาน้ำใส่ถ้วยมาวันนี้เราก็สิมากินข้าวแหนมเนืองนะทุกคนหิวข้าวเพราะว่าออก
ออกมาแต่สิบเอ็ดโมง
ออกมาแต่สิบเอ็ดโมงละ
อยากกินน้ำมาเท่ว่าขี่รถมา
เอ้าบ่บอกจอดซื้อน้ำคิดอยู่ว่าขาดอะไรขาดอะไรปกติจะอันแวะซื้อน้ำบัดเวลาขี่รถ
แต่ก็อดได้อยู่ก็บ่มักเป็นคนกินน้ำเออ
ก้นจนดานทุกคนโป้เมื่อยแหงเมื่อยก้น
อันอื่นก็บ่เจ็บแฮงเท่าก้น
แนวนั่งอยู่บนเก้าเนาะมันนักอยู่บ่อนทางออกมาแต่บ้านนั่นทุกคนแต่ละ
คันอยู่บ้านหั้นออกมาทางดีก็คือสิดีเนาะ
ป้อปวดแขน เออ
ก็คือสิบ่เมื่อยแฮง
ปวดแขนเมิด อันช่วงนี้เพิ่นนั่นปล่อยให้ไปให้มาแล้วเด้อแบบอันอยู่ล้องชานนะนะ
เพิ่น เออบ่ได้กักบ่ได้ตรวจอิหยังแล้วเนาะ
มีแต่สมมุติเพิ่นมีแต่สิกวดคนเข้าคันกวดก็ได้
อืมคนออกนี้เพิ่นบ่ค่อยเน้นเนาะบ่ค่อยนั่นปานใด
อืม เมื่อยแฮงบัดนี้ก็ สิอยู่เวียงประมาณ สองสาม มื้อแล้วเวียกพุ่นแหละทุกคนแล้วก็กลับมื้อใดก็สิบอก
อืม
แซ่บ
อืม
แหนมเนืองอยู่ล้องชานบ่มีมา
บ่ได้กินโดนโดน
มาเวียงจึงได้กิน
จัก เป็นเดือนแล้วบ่เนาะ
กายละ
กายเนาะ
มาเวียงก็เป็นเดือนละ กลับไปล้องชานก็เป็นทิศละ สองสามเดือนละบุ มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน กินแหนมเนือง อยู่ล้องชานเพิ่นก็บ่เอาไปขายมีแต่สั่งเอา
เพิ่นเอาไปขายก็คือสิได้ขายดีอยู่เลยเนาะ
คัน อืม
แรกๆหั้นนะ
เฮ็ดเอาคือสิได้ขายดีอยู่แต่ถ้าซื้อไปขายนี่บ่ได้ขายแน่นอน
อืม
บ่ได้ทุน
อืม <coughs> เขาเจ้าแบบอันบ่ได้กินตลอดอะเนาะกินแต่ตำอิดนี่โอ้ยออเดอร์เต็มเลยแหละ
อืม ตอนอีนี้สิกินอยู่เพราะว่าอยู่ล้องชานเราก็แบบเขาเจ้าบ่ได้มีเงินเฮงปานนั้น อยู่แบบพอเพียง
มันน้อยคน
อยู่แบบพอเพียง
อืม อยู่เวียงละหลายคนเด้ผู้หนึงบ่ซื้อผู้หนึงก็ซื้อ
แม่น อืม เบิ่งซิมมันเป็นจังได
เห็นมั้ย
สิเมื่อยๆเมื่อยขับรถเมื่อยแขนนะทุกคน กึ่งอยู่ตลอดดิ ขี่รถหันบ่หลุดอัน หกสิบ แปดสิบ <laughs> เร่ง ผู้ซ้อนคือไหวเฮงบ่ ธรรมดาวะ
ธรรมดาอืม
ผู้ขับก็คือว่าไหวๆเลยแปดสิบ บ่แต่ว่าบ่กลายแปดสิบ แซงผู้ใดแซงรถเขาผู้ใด <laughs> ของเก่ง พุดๆ
บ่คันทางแนวนี้ก็บ่ย้านทางซื้อทางดีคันทางอันคือเข้าในบ้านหั้นโน้ยขี่ไวก็ย้านอยู่ก็
โอ้ขี่ไหวเดี๋ยวสิขี่ได้ตอน
เดี๋ยวเอ้ยคันเออตอนอยู่บ้านตอนออกมาหั้นยอมรับว่าขี่ไวแฮกก็รถ
ไปสิบ่
เออบ่
ตอนออกมาบ่เด้อ
อ่ะออกมาแต่บ้านหั้นเด้
ลงภูฮะกูก็ว่ากูซาละได
ขี่มาบน ก่อนสิฮอดอันนั้นหั่นน่ะ
ฮอดอันใด
ทางมาบ้านเลยหั่นนะออกมาจากบ้านหั่นนะออกมาจากโรงสารหั่นนะ จนมาฮอดทาบกอืม
ทางภูฮะไหน ตายสาปานนั้น
ไหว
ไวซะบ่
อืม
มันทางยากว่าถือว่าไวซื่อ
บ่บ่ แบบบ่เบรกจักหน่อยเลยนะ
ๆอย่าเว้า <laughs> สามสิบสี่สิบ
ตึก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 
อ๋อ อืม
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 กินคำนี้แล้วก็สิได้ขอตัวลาจัดเต็มที่ได้ไหม <laughs> มีกล้องอยู่แล้วบ่จัดเหรอ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้หาวกับจ้าขอตัวลากันไปก่อนเนาะ
แม่นที่เขาโตกินข้าวกินแล้วก่อน
กับ ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่าภารกิจที่เฮามานั้นแม่นอีหยังเนาะ ก็มี คักแน่นอนเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องรจนาล้องชานในเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กำลังใจให้คลิปต่อไป
แม่น
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย